ปล่อยชาวนาแห้งแล้งอยู่
ก็ตายหมดนะสิครับอย่างนี้ กรมชลประทาน ถามท่านสมาชิกครับกรมชลประทานทำยาหยอดตาอะไรครับวันๆนะ ไม่ได้ทำอะไรเลยดูแลเรื่องน้ำ พอน้ำมากก็ปิดเขื่อน พอน้ำมาก็ปล่อยน้ำ ก็เท่านี้เองครับแล้วพอน้ำมากก็บอกว่าอย่าทำนาเดี๋ยวน้ำท่วมพอน้ำไม่มาก็บอกกับชาวนาว่าอย่าทำนาปรัง ทำได้แค่นี้ ไม่ได้สามารถคาดการณ์อะไรได้เลยน้ำจะมากหรือน้ำจะน้อย กรมชลประทาน100 กว่าปีไม่รู้หมดเงินไปเท่าไหร่ ความแน่นอนความมั่นอกมั่นใจในเรื่องของการพยากรณ์น้ำพยากรณ์ฝนสู้ประกาศสงกรานต์ในแต่ละปียังไม่ได้เลย ท่านประธานได้ยินประกาศสงกรานต์ใช่ไหมครับนอกจากบอกนางสงกรานต์ชื่ออะไรนั่งมาบนหลังอะไรฉันอะไรเป็นภักษาหารแล้วเนี่ยจะมีการพยากรณ์ด้วยนะครับว่าปีนี้ฝนตกกี่หา
นับเป็นหา
นับเป็นหา เช่นปีนี้ฝนตก500หา ไม่รู้หาหนึ่งนี่มันตวงวัดได้เท่าไหร่ แต่เขาบอกเท่าบาทพระ นะบาทพระไปตั้งกลางสายฝนพอตกลงมาเต็มบาทพระนั่นคือ1หา ก็บอก500หาแล้วก็แยกแยะละเอียดนะครับ500หาไปตกที่ไหนบ้างตกในป่าหิมพานต์150หา ตกในมหาสมุทร100หา ตกในโลกมนุษย์100หาโอ้โหแล้วไปตกที่ไหนที่เขาไม่มีคนอยู่ตั้ง100หา
ปล่อยชาวนาแห้งแล้งอยู่
ก็ตายหมดนะสิครับอย่างนี้
มันจะเหลือให้ชาวนาสักกี่หา
ก็นี่แหละครับมันจะเหลือชาวนาสักกี่หา